นี่ นี่เป็นดอกเป็นฝักอยู่ นะคะ นี่ นะ ถั่วพูนะ มาดู นี่ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ จากใบอ่อนๆก็เริ่มแบบว่าใบแก่แล้วนะคะ ใบไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เนาะ ที่แตกใหม่ก็ใบเล็กๆเนาะ นะคะ เพราะว่าฝนฝนหยุดตกเนาะ ก่อนหน้านี้พอฝนตกทุกวันนี้เขาก็ใบใหญ่นะนี่ไง เนี่ยช่วงที่ฝนตกทุกวันใบใหญ่ นะคะ มาดูนี่นะครับผม คุณธนง คุณธนง ใจเขาใจเราสวัสดีคุณธนงนะครับผมขอบคุณนะครับทุกกำลังใจเนาะ เหลืออีกหกนาทีนะคะเออนะอ่ามาดูนะคะฟักทอง ฟักทองลูกใหญ่ของเราดูค่ะดินนะคะ หลังจากที่ฝนไม่ตกนะคะดินเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขาวโพลนเลย นะคะ แต่เขาก็แตกยอดอยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าแตกยอดแบบไม่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เนาะเพราะไม่ได้น้ำเนาะ นะคะถ้าช่วงฝนตกนี่ก็ ดูเขาสดชื่นนะ นะ นี่ นี่ นี่ค่ะ แก่นแก่นเป็นดอกแล้วนู่น นู่นเป็นดอกแล้วแก่นนะ เพราะเขาไม่ได้ฝนไง นะคะนี่ นะคะ ขอบคุณนะคะสี่สิบเจ็ดกำลังใจหกท่านนะครับผม นะครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะนี่ไอ้ที่ปลูกใหม่นะปลูกใหม่ช่วงที่ฝนตกชุกๆนี่ก็ ใบก็เยอะอยู่นะแตกใบเยอะมากนี่ นะคะสี่ห้าใบแล้วแต่ยังไม่เลื้อยนะคะ ถ้าถ้าฝนตกมาอีกนี่สงสัยได้เลื้อยแน่นอนนะคะนี่ปลูกใหม่แถวกลางนะ ซ่อมใหม่แถวกลางนะคะทุกคน นะคะ ขอบคุณนะคะสี่สิบเจ็ดกำลังใจนะคะนี่ นะคะ เนาะ นี่ คือคือดินดินดินหน้าดินแห้งอยู่นะแต่ข้างล่างก็น่าจะ ยัง ข้างล่างก็น่าจะเออยังมีน้ำอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่าหน้าดิน อ่าหน้าดินขาวนะหน้าดินแห้งนะทุกคนนี่ที่ปลูกใหม่ดู นะหลังจากฝนหยุดตกมาสาม สามอ่าสี่ห้าวันนะนี่ดู นะคะ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เลยนะคะดู ดูแกนๆไปเลยเนี่ย เนี่ยนะคะนี่ นะ เนาะ ถึงบอกว่าสงสัยได้เวลารดน้ำแล้วนะคะ เพราะฝนหยุดตกแล้วนะคะ เนาะ เนี่ยประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ได้เวลารดน้ำแล้วถึงบอกว่าเออฝนตกมาสักวันหนึ่งก็ยังดีเนาะ นะจะได้ไม่ต้องรดน้ำเพราะว่ารดน้ำก็ รดน้ำยังไงก็ไม่เท่ากับฝนตกนะคะทุกคน ถ้าฝนตกเขาจะสดชื่นกว่านะรดน้ำก็ ถ้ารดตอนเช้าสายมาก็แห้งละเนาะถ้ารดตอนเย็นก็ รดตอนเย็นมาก็ ไอร้อนจากดินที่แดดทั้งวันมามันก็ ก็จะไปเผากับอ่าไปเผาทำให้ต้น ต้นไม่ค่อยงามนะมันคือ แต่มันก็ มันก็ไม่สดชื่นนะเนาะเพราะว่า ไอดินมันร้อนใช่ไหมมารดตอนเย็นไอดินมันร้อนนะ ถ้ารดไม่ถึงนะทำให้อ่าผักเราก็จะตุยได้เหมือนกันนะคะ อ่า ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะสี่สิบเก้ากำลังใจนะคะ หกท่านนะคะ เนาะ นี่แหละ นี่แหละ เนี่ยการปลูกผักเนาะ ถ้าน้ำไม่ถึงนะคะ น้ำไม่ถึงมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ปลูกผักนี่มันก็ต้องน้ำถึงเนาะ เดี๋ยวเราจะทำยังไงล่ะของเราไม่มีบ่อน้ำเนาะ เราต้องใช้น้ำประปารดนะคะ เราก็ได้แค่แบบ คือผล ผลลัพธ์ที่เราได้มันก็จะน้อยลงไปเนาะไม่ไม่เต็มร้อยนะ นะคะ จากจะจะได้สักแปดสิบก็เหลือแค่สี่สิบห้าสิบเนาะ แต่เราก็ แต่เราก็ยอมรับได้เนาะเพราะว่า เรา ถือว่าเราแบบ เออ เราไม่ได้ปลูกเยอะเนาะปลูกแค่พอขายได้แค่นั้นเองนะ นะครับผม ขอบคุณนะคะห้าสิบกำลังใจนะ อืม นี่ นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็